ซอค่ะวันนี้ทำอะไรคะ
กำลังจะไปนอน
โอ้ย งานทำงานไม่ใช่ไปนอน
ว่างอยู่ครับตอนนี้ว่างอยู่หาเวลา
หัวใจหรือ หัวใจไม่ว่าง บ๊ายบาย
พี่มิวเขาบอกเขาถามว่าหัวใจผมว่างไหม เขียวตุ้ยๆเลย
เฮ้ย อ้าจับมือด้วย
ของเขา
หมายความว่าไงวะ แผนอะไร
เลิกทำตัวเป็นควายคนอื่นจูงจมูกได้และทาน
มึงหลอกกูคนแรกเลย ไอ้ มึงไม่น่าจะว่า
กูอยู่ตอนนี้
เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกม
กูนั่นแหละเป็นหมากของมึง
เอาจบแล้วเหรอจบตรงนี้เหรอ
ของผม
ขอบคุณที่เราได้เจอกันนะ
อันนี้คือแปลว่าอะไรวะ
ทีหลังโลไง
ฉันไม่ได้ร้องแต่ฉันอยากรู้ว่าเขาหมายความว่าอะไร ฉันรอฉัน
อีก15 วิ15 วิ